สวัสดีครับ นี่คือหนังสือเสียงคนตายกลับบ้านได้ เรื่องจริงของชีวิตหลังความตาย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บรรจบบรรลุจิ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ เก้า ตอนเทวดาน้องใหม่ เวลาผ่านไปเกือบสองสัปดาห์ พอถึงวันที่หนึ่งตุลาคม ครอบครัวก็ได้ทำพิธีเรียกก๊อฟกันเองอีกครั้ง ครั้งนี้ใช้เวลาไหว้พระนั่งสมาธินานมาก จนธูปหมดดอกไปแล้ว ก๊อฟก็ยังไม่มา คุณแม่ถึงกับร้องไห้ด้วยความเสียใจ เพราะรู้สึกได้ว่าก๊อฟห่างไกลจากกันไปทุกที ถึงแม้จะเข้าใจว่าเวลาของโลกมนุษย์และโลกของก๊อฟยาวนานไม่เท่ากัน ถึงกระนั้นก็ยังไม่สบายใจและคิดว่าก๊อฟคงจะไม่มาเสียแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานก๊อฟก็ยอมมา คราวนี้ก้อยนั่งค้อมศีรษะลงมาด้านหน้านิดหน่อย ไม่เหนื่อยหอบเหมือนเมื่อครั้งก่อน พร้อมบอกว่ามานั่งข้างๆตั้งนานแล้ว แต่ไม่อยากให้รู้ว่ามา เพราะเรียกมาบ่อยมาก แต่ใจแข็งอยู่ได้ไม่นานก็ต้องยอม เพราะสงสารคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกังวล พูดไปพลางซับน้ำตาไปพลาง เมื่อพี่เกดไปนั่งข้างๆก้อย ก๊อฟในร่างก้อยก็หันมายิ้มแล้วบอกว่า โดนเหยียบเต็มที่เลย แต่ไม่เป็นไร ก๊อฟทำตัวให้เล็กลงและหนีขึ้นไปอยู่บนหัวไหล่ก้อยแล้ว ระหว่างที่คุยกันเพลินๆอยู่นั้น ก็สังเกตเห็นอาการเดิมๆที่ก๊อฟชอบทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ คือเริ่มเอากระดาษทิชชู่มาปั่นไถไปกับหน้าขาของตัวเองให้ยาวๆ ในการติดต่อครั้งนี้ ครอบครัวได้รับรู้ว่าก๊อฟพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น คือติดต่อผ่านร่างก้อยได้ โดยไม่ต้องทำให้ก้อยปวดระหว่างคิ้วเหมือนทุกครั้งแล้ว พอพี่เกดถามคำถามหยอกล้อว่าทำไมเป็นเทวดาแล้วยังชอบร้องไห้อยู่อีก ก็ได้รับคำตอบแปลกๆว่าที่ร้องน่ะเพราะอยากจะร้อง ในที่ที่ก๊อฟอยู่มันไม่มีการร้องไห้ ขอให้ทุกคนไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องนั่งพับเพียบทำความเคารพ เพราะก๊อฟก็ยังเป็นก๊อฟคนเดิม ก๊อฟยังบอกอีกว่า สมัยนี้เทวดาไม่ค่อยได้มาเกิดกันบ่อยนัก เพราะว่ามีคนที่พอเหมาะพอดีที่จะมาเกิดด้วยค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่จึงใช้วิธีพากันลงมาเที่ยวสนุกกว่า สมัยนี้มีที่เที่ยวเยอะ และยังยืมเอาเครื่องมือไฮเทค เทคโนโลยีทันสมัยต่างๆขึ้นไปพัฒนาที่ก๊อฟอยู่อาศัยได้อีกด้วย จากเรื่องที่ก๊อฟเล่ามา พี่เกดอยากให้ครอบครัวได้เห็นภาพเพื่อความเข้าใจตรงกัน จึงขออนุญาตวาดรูปก๊อฟเป็นลายเส้นตามคำบอกเล่าของก๊อฟเอง เมื่อวาดแล้วก็ทำให้เห็นว่าก๊อฟมีเครื่องแบบที่แน่นอน คือมีสิ่งที่เป็นรัศมีคล้ายหมวกทรงกรวยแหลมอยู่บนศีรษะ มีผ้าระบายติดอยู่ที่ฐานหมวก ความกว้างปิดครึ่งหน้าแค่ใบหู และมีความยาวจากขมับซ้ายอ้อมหลังศีรษะมาจรดขมับขวา ส่วนรองเท้าวันนี้สวมคู่ที่เป็นแคชชูสีดำที่เอาไปด้วย ซึ่งก็มีประกายสว่างเลืองแหลมยาวไปจากหัวรองเท้า เสื้อและกางเกงไม่แน่นอนเพราะนึกเอาไปจากบ้านเป็นจำนวนมากวันนี้สวมเสื้อโปโลแขนสั้นกับกางเกงสีเทาอย่างที่เคยเมื่อถามถึงชุดเดิมที่ใส่จนเบื่อคือชุดขาวแขนยาวและกางเกงขายาวแบบบังขายถั่ว การมาครั้งนี้ก๊อฟยังขอร้องทางบ้านว่าอย่าต่อว่าหรือกังวลเกินไปถ้าเมื่อไหร่ที่ก๊อฟไม่ได้มาตามที่เรียกเพราะว่าติดธุระและต้องไปเรียนรู้การใช้ชีวิตของที่โน่นเพราะการถูกต่อว่าทำให้ก๊อฟไม่สบายใจเวลาก๊อฟไม่สบายใจจะทำให้แสงจากตัวหม่นหมองซีดลงไปด้วยในขณะเดียวกันพี่เกดก็ถือโอกาสเล่าเรื่องบ้านบรรลุจิที่ครอบครัวได้ไปเรียนสมาธิให้ทราบเพื่อชวนให้ก๊อฟไปฟังการสวดมนต์และจะได้สนทนาธรรมกับอาจารย์บรรจบบรรลุจิผ่านก้อย แรกทีเดียวก๊อฟทำท่าอิดออดรับปากแค่ครึ่งเสียงตามสไตล์เดิมเกดจึงบอกให้ก๊อฟตอบอย่างไม่ต้องเกรงใจทางบ้านและก๊อฟก็ตอบว่า เคยแวะไปดูตอนนักศึกษาและครูสมาธิสวดมนต์มาแล้วแต่เขามองไม่เห็นก๊อฟ ส่วนเรื่องการพูดคุยกับอาจารย์บรรจบนั้นก๊อฟยังไม่รับปากและยังฝากบอกก้อยด้วยว่าการที่ก๊อฟมาปรากฏตัวให้ก้อยได้คุยกับก๊อฟแบบตัวต่อตัวเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ฝันหรือคิดไปเองก้อยก็ไม่จำเป็นต้องคุยผ่านพี่เกดเหมือนที่คนอื่นเข้าใจครั้งนี้ก๊อฟมาไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงซึ่งนับว่านานกว่าครั้งก่อนๆและสัญญาว่าจะพยายามมาให้ได้ในช่วง สองสาม วันก่อนหรือหลังวันพระ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมก้อยมาที่บ้านของก๊อฟเพื่อลิดกิ่งใบของต้นไม้ที่เคยปลูกร่วมกับก๊อฟ ระหว่างกำลังสารวนกับต้นไม้อยู่นั้นก็รู้สึกกระวนกระวายใจเหมือนมีใครเดินดักหน้าดักหลังก้อยจึงหยุดพักนั่งจิบกาแฟตรงที่นั่งประจำของก๊อฟสักครู่หนึ่งขณะที่คุณแม่กำลังจัดชั้นวางของอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงทักมาว่าแม่สวัสดีครับ คุณแม่เข้าใจได้ทันทีว่าก๊อฟมา วันนี้ก๊อฟไปทำบุญกับหลวงปู่เท้งมาเมื่อเช้าก็แวะมาปลุกแม่ด้วยและเมื่อสามวันก่อนก็มาหาพี่เกดด้วยตอนนั้นพี่เกดอยู่ในห้อง แล้วก๊อฟก็บอกคุณแม่ว่าแขนขาที่เคยหักตอนนี้ใช้การได้สะดวกไม่ต้องมีไม้เท้าก็เดินได้คล่องแล้วคุณแม่จึงถามกลับไปด้วยความไม่เข้าใจว่าทำอย่างไรถึงหายได้ล่ะ ก๊อฟอธิบายให้ฟังว่าเมื่อหลายเดือนก่อนตอนที่หลวงพ่อช่วยสวดคาถารักษาให้นั้นก็ไม่ได้หายเจ็บทันทีเพียงแต่ค่อยๆทุเลาลงอาการบาดเจ็บต้องใช้เวลารักษาตอนนี้ไปไหนมาไหนไม่ต้องกินแรงก้อยแล้วก๊อฟเล่าถึงความเป็นอยู่ให้ฟังอีกว่าที่ผ่านมามีหลายคนมาขออาศัยอยู่ด้วยครั้งล่าสุดเป็นผู้หญิงแต่ก๊อฟไม่อนุญาตให้ใครอยู่ด้วยเขาก็เข้าใจไม่โกรธและออกไปอาศัยอยู่ตามศาลาที่พักชายคาและร่มไม้ที่ว่างอยู่ มีเพื่อนบ้านที่ตักบาตรตอนเช้าพร้อมๆกันกับคุณแม่เล่าให้คุณแม่ฟังว่า ตอนนั่งสมาธิไปเจอก๊อฟเข้าพอทักก๊อฟก็ไม่ยอมคุยด้วย พอคุณแม่บอกให้ก๊อฟรู้ก๊อฟก็ยอมรับว่าได้พบกันจริงครับแต่ก๊อฟมีธุระต้องรีบไปเลยอยู่คุยด้วยไม่ได้ ระยะหลังก๊อฟมักไม่ค่อยตอบเรื่องที่ครอบครัวซักถาม ถ้าหากเป็นการไม่เหมาะสม หรือเรื่องที่ตอบแล้วทำให้ก๊อฟต้องผิดกฎ ดังนั้นจึงตกลงกันว่าให้ถามเท่าที่พอจะตอบได้และนึกออก ก๊อฟเล่าเรื่องความเป็นอยู่ที่สามารถเล่าได้ให้ฟังว่า ในภพภูมิที่ก๊อฟอยู่ ผู้ที่เคยอยู่มาก่อนจะคอยสอนให้สวดมนต์ท่องคาถา และสอนให้แบ่งจิตไปหลายที่ได้ในเวลาเดียวกันที่ก๊อฟสามารถไปได้ ยกเว้นต่างประเทศและสถานที่ที่ก๊อฟยังไม่เคยไป ต้องมีญาติพี่น้องไปแล้วเรียกหาก๊อฟถึงจะตามไปได้ ทางแยกต่างๆบนถนน แม้จะเป็นทางแยกที่ก๊อฟเคยผ่าน แต่ก๊อฟก็ยังงงว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือขวาดี เพราะที่นั่นไม่มีเส้นทางบังคับ มีอีกหลายเรื่องที่ก๊อฟบอกไม่ได้เพราะผิดกฎ ถ้าใครทำผิดกฎจะต้องถูกลงโทษ ห้ามไปในสถานที่บางแห่งบางเวลา แต่ดีอย่างที่โน่นไม่มีใครเศร้าโศกเสียใจ ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครโกรธกัน ไม่มีความทุกข์ มีแต่ความสุข ส่วนมากต่างคนต่างอยู่ ไม่มีใครอยากรู้เรื่องของคนอื่น เพื่อนสนิทของก๊อฟช่วงนี้ก็ไม่ได้พบกัน เพราะถือศีลกินเจอยู่ แต่ก็มีบ้างที่รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นพ่อแม่ลูกกัน ซึ่งก๊อฟก็ไม่เข้าใจว่ามาอยู่รวมกันได้อย่างไร ต่อไปเป็นคำวิเคราะห์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บรรจบบรรลุจินะครับ เรื่องภารกิจเทวดา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องด้วยกัน การที่ก๊อฟไม่ยอมปรากฏตัว หรือไม่อยากกลับมาพบครอบครัวบ่อยเกินไป ทำให้เรารู้ว่า การที่คนเป็นพยายามติดต่อคนตายอยู่บ่อยๆนั้น อาจเป็นการรบกวนเขาได้ เพราะในโลกใหม่หลังจากความตาย ก็มีภารกิจต้องทำและต้องปรับตัวในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ซึ่งเราไม่รู้เนื่องจากคิดว่าเขาตายไปแล้วคงจะไม่ต้องทำอะไร แต่เราได้ทราบจากก๊อฟแล้วว่า ในโลกหลังความตาย ก็มีกิจที่ต้องทำในฐานะที่เป็นสมาชิกของภพภูมิใหม่ ต้องมีการปรับตัว ต้องทำความรู้จักเพื่อนใหม่ และต้องมีการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆด้วย เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์คราวที่ผมยังบวชอยู่ นั่นก็คืออาม่าข้างวัดที่คุ้นเคยกันได้ตายลง อาม่าเป็นคนใจบุญ สวดมนต์แบบจีนทุกวัน ใส่บาตรเป็นประจำ ไหว้เจ้ามิได้ขาด หลังจากทำพิธีฝังแบบจีนแล้ว พวกลูกหลานก็อยากรู้ว่าอาม่าไปสบายหรือเปล่า จึงไปหาคนทรงเพื่อช่วยติดต่อให้ ปรากฏว่าติดต่ออาม่าได้ดีใจกันใหญ่ ทั้งคนเป็นคนตาย ลูกหลานก็ถามถึงป้าว่าได้พบกันบ้างไหม อาม่าตอบว่าพบกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ต่อมาลูกหลานก็ขอให้คนทรงติดต่อให้อีกเดือนละครั้ง หรือบางทีก็สองสามเดือนครั้ง แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนคาดไม่ถึง คืออาม่าดุลูกหลานว่าเรียกมาทำไมบ่อยๆเสียเวลาสวดมนต์ทุกคนสะดุ้งหลังจากนั้นมาก็ไม่กล้าติดต่ออาม่าบ่อยๆอีกก๊อฟก็อยู่ในลักษณะเดียวกันชีวิตหลังความตายมีภารกิจที่ต้องทำนึกไม่ถึงว่าแม้การปรับตัวเพื่อให้เข้ากับชีวิตใหม่ได้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีเพื่อจะได้เตรียมตัวก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปจริงๆ การเตรียมตัวที่ดีที่สุดก็คือการเริ่มฝึกจิตตามหลักสมาธิและวิปัสสนาให้ได้ผลเสียแต่เนิ่นๆเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต เรื่องย่อได้ขยายได้ ก๊อฟบอกว่าสามารถทำตัวให้เล็กลงแล้วหนีขึ้นไปอยู่บนหัวไหล่ของก้อยเพื่อไม่ให้ถูกเหยียบเรื่องนี้ทำให้น่าคิดต่อไปว่าการที่ก๊อฟมาใช้ร่างก้อยนั้นใช้โดยวิธีใดใช้วิธีการเข้าไปสิงอยู่ในร่างหรือโดยวิธีส่งกระแสจิตไปควบคุมสะกดไว้หรือใช้ทั้งสองวิธีแล้วแต่สถานการณ์และโอกาสเมื่อพูดถึงการสิงร่างก็ทำให้ผมนึกถึงคำบาลีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือสรีเลอธิมุจจิแปลตามรูปศัพท์ว่ายักษ์จมเข้าไปในร่างกายซึ่งก็หมายความว่ายักษ์เข้าสิงแบบแทรกตัวเข้าไปอยู่ในร่างนั้นแล้วเจ้าของร่างก็รับรู้ความรู้สึกของยักษ์ที่เข้าสิงนั้นไปเป็นของตัวเองทั้งหมดกดทับความรู้สึกของตนเองแล้วหลังจากนั้นก็ตกอยู่ในอิทธิพลของผู้ที่เข้าสิงโดยยอมทำตามที่เขาให้ทำส่วนการส่งกระแสจิตไปสะกดทำได้โดยการไม่ต้องไปสิงในร่างหากแต่อยู่ในระยะใกล้แล้วส่งกระแสจิตที่มีพลังมากกว่าไปสะกดให้ตกอยู่ในอำนาจของตนการมาของก๊อฟครั้งนี้ไม่ได้เข้าไปอยู่ในร่างก้อยแต่คงจะอยู่ใกล้ๆเพื่อส่งกระแสจิตไปสะกดมิฉะนั้นก็คงจะไม่บอกว่าโดนเหยียบตอนที่พี่เกดเข้าไปนั่งใกล้ๆและแสดงให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ก๊อฟมีพลังจิตดีมากถึงขนาดสามารถทำให้ตัวเล็กลงได้ เรื่องทำตัวให้เล็กลงนี้เป็นความสามารถอย่างหนึ่งของเทวดาอย่างคัมภีร์อรรถกถาก็มีการกล่าวว่าเทวดาสามารถยืนอยู่ได้ตั้ง สิบถึงสามสิบ องค์ในที่ที่เล็กอย่างปลายขนทรายหมายถึงเทียบได้กับปลายเข็ม ก๊อฟเองหลังจากตายแล้วก็มีสถานะเป็นเทวดาจึงมีกายทิพย์ซึ่งมีมวลสารละเอียดกว่ากายหยาบของมนุษย์และมีพัฒนาการทางจิตจนมีพลังมากถึงขั้นทำให้ตัวเล็กไปยืนบนไหล่ของอีกคนหนึ่งได้รวมไปถึงการปรับจูนคลื่นพลังงานที่เป็นกระแสส่งพลังจิตนั้นมายังก้อยได้นุ่มนวลมากขึ้นจนไม่ปวดบริเวณคิ้วเหมือนที่เคยเป็นมาต่อไปเป็นเรื่องเทวดาไม่ร้องไห้ ในคัมภีร์พระไตรปิฎกและอรรถกถามีกล่าวถึงเรื่องเทวดาร้องไห้อยู่หลายแห่งเช่นในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า เมื่อคราวที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน อากาสะเทวดา หมายถึงเทวดาที่มีวิมานอยู่บนอากาศ ก็เสียใจอยู่กลางอากาศ บางพวกก็สยายผมร้องไห้คร่ำครวญ บางพวกก็ประคองแขนคร่ำครวญ บางพวกก็ล้มกลิ้งดิ้นไปดิ้นมา ส่วนในอรรถกถามีกล่าวว่า รุกขเทวดา หมายถึงเทวดาที่มีวิญญาณอยู่บนต้นไม้ ร้องไห้เมื่อพระตัดต้นไม้ไปถูกแขนลูกขาด หรือราชเทพธิดายืนร้องไห้อยู่กลางอากาศ เมื่อถูกพระมหากัสสปะห้ามมิให้มาอุปถากท่าน เมื่อวิเคราะห์ดูแล้วก็พบว่า เทวดาเหล่านั้นเป็นแค่เทวดาชั้นต้นๆ คือรุกขเทวดา อากาสเทวดา ซึ่งอยู่ในชั้นจาตุมมหาราชิกา ส่วนราชเทพธิดานั้นมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งสูงกว่า แต่การร้องไห้ของนางเกิดขึ้นกลางอากาศในโลกมนุษย์ ซึ่งก็น่าจะเป็นบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้เคียงระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา จึงทำให้ร้องไห้ออกมาได้ ดังนั้นเมื่อก๊อฟบอกว่าในที่ที่ก๊อฟอยู่ไม่มีการร้องไห้ ก็น่าจะเป็นภพภูมิที่สูงกว่าสวรรค์สองชั้นนี้ขึ้นไป แต่จะเป็นชั้นไหนผมไม่สามารถตอบได้แน่ชัด เพราะไม่กล้ารบกวนให้ถามก๊อฟ เพราะเกรงว่าจะผิดกฎสวรรค์ จึงได้แต่คิดว่าคงต้องกลับไปตีความที่ก๊อฟเคยบอกว่า ถึงไม่ใช่ดาวดึงส์หรือดุสิต แต่ก็ไม่สูงและไม่ต่ำกว่านี้ ซึ่งที่นั่นไม่มีคนเศร้าใจ ไม่มีการร้องไห้ ไม่โกรธ มีแต่ความสุข เรื่องนี้ยืนยันได้ว่า สภาพภพภูมิที่ก๊อฟอยู่ทำให้มีความสุข ประการหนึ่งอาจจะมาจากสิ่งแวดล้อม อีกประการหนึ่งน่าจะมาจากสภาพจิตของผู้ที่อยู่เป็นสำคัญ ซึ่งตามสภาพที่ก๊อฟเล่าทำให้เห็นว่าเป็นสภาพจิตที่อิ่มบุญ การอิ่มบุญเกิดจากอะไร เกิดมาจากการเป็นคนที่มีจิตดี คือจิตมีสมาธิ เกิดปิติโสมนัส สมาธิทำให้จิตสงบนิ่งและเกิดปัญญา ส่วนปิติโสมนัสทำให้จิตเอิบอิ่มสดชื่น ซึ่งแสดงออกในทางคิดดี อันชักนำไปสู่การทำดีและพูดดีสำเร็จเป็นมหากุศล ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ผู้ที่อยู่ในภพภูมินี้มีสภาพจิตอิ่มบุญเหมือนกัน ซึ่งเกิดมาจากสมาธิและมีปัญญาเข้าใจความจริง พร้อมปล่อยวาง จึงไม่มีความเศร้าโศกเสียใจ ไม่มีการร้องไห้ ไม่มีการโกรธ เมื่อมาเยี่ยมบ้าน ก๊อฟกลับมีความรู้สึกผุดขึ้นมามากมายหลายอย่าง ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นความแตกต่างด้านความรู้สึกของก๊อฟ เมื่อก๊อฟมาเยี่ยมบ้าน สิ่งแวดล้อมจะกล่อมเกลาจิตหรือวิญญาณของก๊อฟให้เกิดความรักอาลัยในความหลัง เรื่องนี้แสดงถึงอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่สามารถกล่อมเกลาจิตวิญญาณให้เปลี่ยนได้ อย่าว่าแต่ของคนเลย แม้แต่ของเทวดาก็สามารถถูกกล่อมเกลาให้เปลี่ยนไปได้ ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนเราไปเกิดเป็นอะไรต่างๆ ก็เพราะจิตหรือวิญญาณไปเกาะเกี่ยวกับภพภูมิต่างๆ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆในภพภูมินั้น ความคุ้นเคยเป็นปัจจัยสำคัญให้เกิดการเกาะเกี่ยวดังกล่าว กล่าวถึงความคุ้นเคยก็ทำให้นึกถึงเรื่องพระเจ้าพิมพิสาร เราทราบกันแล้วว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก่อนสวรรคตได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันและเมื่อสวรรคตแล้วก็ไปเกิดเป็นยักษ์ชื่อชวนะสภะซึ่งมีภพภูมิอยู่เป็นส่วนหนึ่งในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา คัมภีร์อรรถกถาอธิบายว่าการที่พระเจ้าพิมพิสารไปเกิดเป็นยักษ์ก็เพราะความคุ้นเคยเนื่องจากเคยเกิดเป็นยักษ์ในภพภูมินั้นมาถึงหกชาติแล้วและยักษ์ในภพภูมินั้นก็ไม่ใช่ยักษ์ที่มีความดุร้ายมีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนอย่างรูปประติมากรรมที่ปั้นไว้ตามวัดพระแก้ววัดโพหรือวัดอรุณแต่เป็นเทวดาประเภทหนึ่ง ส่วนเรื่องเหตุผลที่เทวดาไม่ค่อยมาเกิด การที่ก๊อฟพูดถึงว่าเทวดาไม่ค่อยมาเกิดในโลกมนุษย์เพราะไม่ค่อยมีคนที่เหมาะสมให้มาเกิดด้วยนั้นทำให้ต้องคิดต่อไปว่าในจำนวนของมนุษย์ที่เพิ่มอย่างมากมายจากเพียงไม่กี่สิบล้านคนเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนปัจจุบันนี้มีมากกว่า หกสิบ ล้านคนในประเทศไทยถ้าเทวดาไม่มาเกิดแล้วใครจากภพภูมิไหนเล่าที่มาเกิด ถึงตรงนี้ทำให้นึกถึงคำพูดที่ได้ยินกันบ่อยว่าทุกวันนี้มีสัตว์นรกมาเกิดเยอะสังคมจึงมีแต่ความวุ่นวายผู้พูดคงคะเนเอาจากพฤติกรรมของคนที่มีความก้าวร้าวเปลี่ยนไปจากเดิมจนทำให้เกิดปัญหาต่างๆและกลายเป็นความวุ่นวายเดือดร้อนของสังคม ผมไม่กล้ายืนยันว่าคำพูดนี้ถูกหรือผิดแต่มีข้อความในคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่น่าสนใจฝากไว้พิจารณาอยู่ตอนหนึ่งว่า คนที่จุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ย่อมมีนิสัยเป็นคนราคะจริตรักสวยรักงาม คนที่จุติจากนรกหรือกำเนิดนาคหรืองูมาเป็นมนุษย์ย่อมมีนิสัยโทสะจริตมักโกรธง่าย คนที่จุติจากกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์ย่อมมีนิสัยโมหะจริตมักไม่ค่อยฉลาด ข้อความนี้มุ่งกล่าวถึงความเคยชินที่ถ่ายทอดสืบต่อข้ามภพข้ามชาติในรูปแบบของการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งแม้จะมีบุญหนุนทำให้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่ความเคยชินจากภพภูมิที่จากมาก็ยังคงอยู่ทั้งในด้านที่ดีและด้านไม่ดีถ้าคำพูดที่ว่าทุกวันนี้สัตว์นรกมาเกิดเยอะเป็นจริงก็หมายความว่ามนุษย์ที่มาจากภพภูมินรกได้นำความรุนแรงที่เคยมีจนเคยชินหรือเคยได้รับจนฝังใจมาแสดงออกในภพภูมิใหม่ตามสิ่งเร้าที่มากระตุ้น เหตุผลที่ว่าเทวดาไม่ค่อยมาเกิดก๊อฟได้บอกแล้วว่าคนที่เหมาะสมพอดีค่อนข้างน้อยซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรกันแน่หรือก๊อฟอาจจะหมายถึงว่าพ่อแม่ในโลกมนุษย์ที่มีคุณธรรมคู่ควรให้เทวดามาอาศัยเกิดไม่ค่อยสมดุลกัน แต่ก็น่าอัศจรรย์ที่เทวดาหาทางออกด้วยการมาเที่ยวชมความเจริญทางวัตถุในโลกของมนุษย์ เพื่อนำเอาเทคโนโลยีไปใช้ในภพภูมิที่ตัวเองอยู่ ถึงตอนนี้อดนึกถึงเรื่องเทวดาจับจองที่อยู่ คราวที่มนุษย์สร้างเมืองไม่ได้ ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า คราวที่พระเจ้าอชาตศัตรูทรงรับสั่งให้อำมาตย์ของพระองค์ไปจับจองที่สร้างเมืองในปาตลิคาม ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับชายแดนแคว้นวัชชี พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านไปทางนั้นและตรัสบอกว่า ขณะนี้มีเทวดามาจับจองที่อยู่กันเต็มไปหมด อันแสดงให้เห็นว่าที่ใดที่มนุษย์ผู้มีศีลมีธรรมไปสร้างบ้านเรือนอยู่ เทวดาก็มักไปจับจองที่นั่น สร้างวิมานอยู่เพราะมีความสงบร่มเย็น จากประเด็นนี้หากพิจารณาต่อไปจะเข้าใจได้ว่า ความสงบบนโลกมนุษย์มีผลไปถึงเทวดาที่อยู่ใกล้กับมนุษย์ จึงทำให้มั่นใจว่าไม่ใช่แต่เทวดาเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของมนุษย์ แม้แต่มนุษย์ก็เป็นที่พึ่งของเทวดาได้ เรื่องวาดภาพเทวดาก๊อป พี่สาวอยากให้ครอบครัวได้เห็นภาพเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน จึงขออนุญาตวาดภาพลายเส้นตามคำบอกเล่าของก๊อฟซึ่งทำให้เห็นว่าก๊อฟมีเครื่องประดับศีรษะรูปทรงคล้ายหมวกทรงกรวยแหลม สวมรองเท้าเป็นแคชชูสีดำที่มีรัศมีด้วยเช่นกัน ส่วนเสื้อผ้านั้นยังคงใส่แบบเดิมที่เคยใส่เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ลักษณะการแต่งกายที่ก๊อฟอธิบายทำให้ผมย้อนระลึกถึงงานที่อาจารย์ของผมได้เคยทำไว้เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ โดยขอให้จิตรกรวาดภาพคนตายที่สามารถติดต่อได้ จิตรกรก็วาดภาพตามคำบอกเล่านั้น ซึ่งวาดได้หลายภาพ บางภาพก็เป็นภาพของคนสำคัญที่ตายไปหลายร้อยปีมาแล้ว คราวนี้ผมได้มาเห็นภาพคนตายด้วยตัวเอง ทำให้สงสัยอยู่ว่าทำไมก๊อฟถึงมีเครื่องแต่งกายที่ต่างสมัยกัน นำมามิกแต่ไม่แมทกันได้อย่างไร สิ่งคล้ายหมวกเป็นกรวยแหลมอยู่บนศีรษะ มีผ้าระบายติดอยู่ที่ฐานหมวก ความกว้างปิดครึ่งหน้า น่าจะเป็นเครื่องแต่งตัวแบบสมัยเก่า ส่วนรองเท้าแคชชูสีดำและเสื้อกางเกงเป็นแบบสมัยใหม่ ส่วนที่เครื่องแต่งกายมีรัศมีสว่างเรืองรองนั้น ผมไม่สงสัย เพราะสภาพของสิ่งที่เป็นทิพย์ย่อมมีรัศมีได้ ซึ่งก๊อฟก็มีพัฒนาการทางจิตดีขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีรัศมีสว่างมากขึ้นเท่านั้น ต่อไปเป็นเรื่องสภาพจิตส่งผล การที่ก๊อฟไม่สบายใจเพราะถูกครอบครัวต่อว่า หรือมีความห่วงกังวล มีผลทำให้ร่างกายหม่นหมอง แสงสว่างหรือรัศมีลดจางลง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าคนกับเทวดาแม้จะต่างภพภูมิ ต่างมิติก็ล้วนอยู่ในสภาพความเป็นจริงเดียวกัน คือจิตมีอิทธิพลต่อรูป หรือวิญญาณมีอิทธิพลต่อร่างกาย ตามที่ภาษาอภิธรรมเรียกว่า รูปมีจิตเป็นสมุตฐานให้เกิด กล่าวคือ เมื่อจิตหรือวิญญาณผ่องใส ก็เป็นปัจจัยให้ร่างกายผ่องใส แต่เมื่อจิตวิญญาณเศร้าหมอง ก็เป็นปัจจัยให้ร่างกายเศร้าหมอง ในทางกลับกัน รูปหรือร่างกายก็มีอิทธิพลต่อสภาพจิตหรือวิญญาณ กล่าวคือ เมื่อร่างกายบาดเจ็บ ย่อมมีผลทำให้จิตหรือวิญญาณบาดเจ็บหรือหม่นหมองไปด้วย แต่ถ้าร่างกายปกติ จิตหรือวิญญาณจะร่าเริงแจ่มใส สภาพการดังกล่าวมานี้ก๊อฟได้พบมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อครั้งจากโลกนี้ไปใหม่ๆและจนถึงปัจจุบัน คำบอกของก๊อฟที่ทำให้นึกถึงคำพูดของคนโบราณ ที่ไม่ยอมให้คนเป็นไปร้องไห้ ปล่อยให้หยดน้ำตาเปื้อนศพคนตาย เพราะจะทำให้คนตายกังวล ผมเห็นว่าคำพูดนี้มีเหตุผล เพราะขณะนั้นคนตายยังคลายความรัก ความผูกพันจากร่างกายเก่าไม่ได้ หรือได้บ้างแต่ก็ยังไม่พร้อม เมื่อได้สัมผัสหยดน้ำตาจากคนเป็น ที่ร้องไห้คร่ำครวญ ก็จะทำให้เกิดความวิตกกังวลมากขึ้น เรื่องเรียนรู้เพื่อปรับตัว หลักฐานที่แล้วมามีเพียงการถามตอบระหว่างพี่สาวและก๊อฟเท่านั้น ที่พอจะบอกให้รู้ว่าก๊อฟเกิดในภพภูมิที่ไม่สูงกว่าดุสิตและไม่ต่ำกว่าดาวดึงส์ แต่สภาพความเป็นอยู่ที่ก๊อฟเล่าว่าสามารถได้ของใช้ตามใจนึก และไปไหนได้ไวเท่าใจนึก ทำให้ผมเพิ่มขีดความเชื่อขึ้นมาอีกระดับว่าก๊อฟต้องไปเกิดในภพภูมิที่สูง จึงทำให้ก๊อฟต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตเพื่อปรับตัว อาจเป็นการค่อยๆเลื่อนชั้นขึ้นไปตามสภาพจิตซึ่งมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ การเรียนรู้ในภพใหม่ มีการสอนให้แบ่งจิตไปหลายที่ในเวลาเดียวกัน เป็นเรื่องน่าศึกษาว่าการแบ่งจิตทำได้อย่างไร เพราะว่าตามหลักวิชาการแล้ว จิตหรือวิญญาณมีสภาพเป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง เกิดดับทีละขณะต่อเนื่องกันจะแบ่งได้อย่างไร ถ้าจะมีก็เพียงคำว่าปันใจใช้ในความหมายว่ารักคนหนึ่งอยู่แล้วก็ยังไปรักอีกคนหนึ่ง สรุปแล้วคือรักทั้งสองคนได้ในเวลาเดียวกัน ส่วนการแบ่งจิตในกรณีของก๊อฟน่าจะหมายถึงการแบ่งร่างกายไปปรากฏตามที่ต่างๆ การทำอย่างนี้ต้องใช้อำนาจจิตมาก ต้องมีสมาธิมั่นคง จึงจะสามารถทำให้มีร่างกายปรากฏเป็นหลายร่างได้ วิธีการอย่างนี้หากเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์ทำได้ พระพุทธเจ้าเรียกว่า อิทธิวิธี การแสดงฤทธิ์ หรือจะเป็นการถอดกายทิพย์ที่เรียกว่ามโนมยิทธิ เป็นฤทธิ์ทางใจ ซึ่งสามารถถอดกายทิพย์ให้เป็นร้อยเป็นพันรูปก็ได้ แต่กายทิพย์จะเป็นไปตามคำบังคับบัญชาของจิตหรือวิญญาณในกายเนื้อ เวลาจะพูดก็พูดทีหลังกายเนื้อ แต่ห่างกันในช่วงเวลาไม่นาน อย่างไรก็ตาม การแสดงฤทธิ์หรือถอดกายทิพย์อาจทำให้มีร่างได้มากมายก็เป็นไปตามอำนาจของจิต หรือวิญญาณซึ่งเกิดดับทีละขณะ แต่ขณะแห่งการเกิดดับของจิตนั้นไวมาก ยากจะหาอะไรมาเทียบได้ แม้โบราณจะเปรียบความไวเท่ากับช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ก็คงได้แค่เปรียบ แต่ความจริงแล้วน่าจะไวกว่านั้นมาก เรื่องที่ก๊อฟบอกว่าไปต่างประเทศหรือไปสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนด้วยตัวเองไม่ได้ก็น่าสนใจเช่นกันก๊อฟไม่ได้บอกเหตุผลไว้ว่าทำไมต้องให้ญาติเรียกหาคงไม่ใช่เพราะข้ามเขตไม่ได้เพราะไม่มีใบผ่านทางอย่างเช่นมนุษย์เราหรือหากจะมีก็เท่ากับเป็นการเรียกหาของญาติเป็นใบผ่านทางที่สำคัญในทัศนะของผมน่าจะมาจากการที่ไม่คุ้นเคยกับสถานที่มากกว่าดังนั้นจึงต้องอาศัยการเรียกของญาตินำทางการเรียกในที่นี้ทำได้โดยการส่งกระแสจิตเรียกกระแสจิตที่เรียกนั้นจะเป็นตัวเชื่อมโยงให้คนในโลกหลังความตายที่คิดถึงผูกพันและไปหาได้ตามที่คิดถึงต่อมาเมื่อคุ้นเคยแล้วก็ไปหาเองได้ เขียนมาถึงตรงนี้ก็พลันนึกถึงเรื่องที่รับทราบมาไม่นานเจ้าของเรื่องเป็นเพื่อนของผมเองสอนหนังสืออยู่ที่คณะเดียวกันแต่ต่างภาควิชาท่านสอนภาษาเยอรมันที่ภาควิชาภาษาตะวันตกส่วนผมสอนภาษาบาลีและวิชาพุทธศาสนาอยู่ที่ภาควิชาภาษาตะวันออก ผมกับท่านมาสนิทกันตอนที่ครอบครัวของท่านได้รับทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสเนื่องจากลูกสาวต้องจากไปด้วยโรคภูมิแพ้ที่รักษาไม่หายท่านเล่าว่าลูกสาวคนนี้เกิดขณะที่ท่านเรียนปริญญาโทและเอกอยู่ที่เยอรมนี ตอนที่ลูกสาวยังเล็กท่านพาไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งของเยอรมันซึ่งมีกัมมันตภาพรังสีแพร่กระจายอยู่ลูกสาวของท่านได้รับเชื้อกัมมันตภาพรังสีและเชื้อนั้นก็ฝังตัวลึกจนเข้าไปทำลายอวัยวะภายในให้อ่อนแออย่างต่อเนื่องจนถึงขั้นอาเจียนออกมาเป็นเลือดในที่สุดกระทั่งสิ้นใจเมื่ออายุสิบห้าปี หลังจากลูกสาวตายแล้วท่านกับครอบครัวก็หมั่นทำบุญอุทิศให้ลูกสาวเริ่มตั้งแต่ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานและสร้างพระพุทธรูปถวายวัดและพุทธสถานต่างๆต่อมาท่านเดินทางไปประชุมที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเยอรมนีและกำหนดจิตบอกลูกสาวให้ตามไปเป็นเพื่อนแม่ด้วยขณะที่อยู่ในเยอรมนีท่านมีความรู้สึกว่าลูกสาวมาอยู่ด้วยจริงๆแต่ก็ไม่มั่นใจจนกระทั่งวันหนึ่งท่านเดินเข้าลิฟต์ตามลำพังมีอาจารย์ชาวเยอรมันท่านหนึ่งที่รู้จักเดินตามหลังมา พออาจารย์ท่านนั้นเข้ามาในลิฟต์ก็มีสีหน้าฉงนพร้อมกับถามว่า เด็กผู้หญิงที่เดินตามหลังมาไปไหนแล้วล่ะ ท่านเองก็รู้สึกฉงนว่าเด็กผู้หญิงที่ไหนก็ไม่เห็นมีแต่ก็พลันนึกขึ้นมาได้ว่าคงเป็นลูกสาวของท่านที่ขอให้ตามมาจากเมืองไทย เรื่องราวทำนองนี้ผมได้ยินมามากจึงไม่แปลกใจอะไรที่ได้ยินอาจารย์ท่านนี้เล่าเรื่องของท่านกับลูกสาวให้ฟังผมได้แต่บอกกับท่านว่าเป็นไปได้ที่ลูกสาวตามไปอยู่ด้วยที่เยอรมนีเพื่อเป็นเพื่อนแม่ ดูเถิดครับ สายใยสัมพันธ์ทางใจ แม้ต่างภพภูมิกันก็ยังโยงใยถึงกัน แล้วอย่างนี้ชาติต่อไปก็คงไม่แคล้วเป็นแม่ลูกกันอีก ในโลกโอปปาติกะ แม่ก็ยังคงเป็นแม่ ลูกก็ยังคงเป็นลูก และหากบุญสมกันก็อาจได้อยู่ด้วยกันอีก แต่เมื่อกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นั้นไม่แน่ แม่อาจกลับไปเป็นลูก ลูกอาจกลับไปเป็นแม่ อยู่ที่ว่าใครจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนหรือหลัง เรื่องก๊อฟไปบ้านบรรลุจิ เมื่อพี่สาวเล่าเรื่องที่ครอบครัวไปเรียนวิชาสมาธิที่บ้านบรรลุจิ เพื่อชวนก๊อฟไปฟังสวด และไปสนทนาธรรมกับผม และก๊อฟก็บอกว่าเคยแวะไปแล้ว ผมดีใจที่ทราบว่าก๊อฟมาเยี่ยมบ้าน ทั้งนี้ก็เป็นไปตามคำเชิญของผม หลังจากที่ได้ทราบเรื่องของก๊อฟจากครอบครัวที่มาเล่าให้ฟังในวันหนึ่ง จึงบอกว่าเชิญก๊อฟมาเที่ยวบ้านบ้าง ซึ่งก๊อฟได้มาก่อนแล้ว แต่เสียดายที่ผมไม่ทราบ เพราะผมไม่มีความสามารถพิเศษที่จะติดต่อก๊อฟได้ หรือถ้าเห็นก็อาจจะไม่ทราบว่าเป็นก๊อฟก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ผมอยากให้ก๊อฟมาเยี่ยมอีก และอยากให้ก๊อฟส่งสัญญาณอะไรให้ทราบบ้างก็จะดี เพราะอยากได้ประสบการณ์ไว้ศึกษา และเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้ทราบ เพื่อยืนยันว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง และขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ทำมาให้แก่ก๊อฟด้วย เรื่องการปรากฏตัวของก๊อฟ การมาปรากฏตัวของก๊อฟทำได้สองวิธี คือมาปรากฏตัวให้เห็นซึ่งหน้า และมาในเวลาเคลิ้มหลับที่มีสภาวะเหมือนฝัน แต่ไม่ใช่ฝัน จากคำยืนยันของก๊อฟที่ฝากบอกให้ก้อยรู้ว่าก๊อฟมาคุยด้วยแบบตัวต่อตัวจริง ไม่ใช่ฝันหรือคิดไปเอง จบบทที่เก้า เอาละครับ อย่าลืมกลับมาติดตามบทที่สิบได้ใหม่ในวันพระครั้งถัดไป หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ได้โปรดนะครับ นำเรื่องเหล่านี้ไปเล่าให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าคนที่เปิดใจเชื่อเรื่องเหล่านี้ เพื่อจะได้เร่งการทำบุญให้ถูกทางนะครับ และจะได้เป็นเสบียงบุญไปต่อกันในชีวิตหลังความตาย แล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ